ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ โดยในขณะที่ทางด้านเนรุกิลินประโยงครับรับมอบรางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลจากไทยลีกครับโดยทั้งนี้ครับทางด้านไทยลีกครับส่งมอบถ้วยรางวัล Goal of the Year ครับประตูยอดเยี่ยมแห่งปีให้กับวิลเลี่ยมพอพพ์แข้งชาวบราซิลของทางด้าน SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับโดยประตูดังกล่าวครับเกิดขึ้นในเกมที่ทางด้านเมืองทองบุกไปชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึงถิ่นด้วยสกอร์3-2ครับซึ่งเกิดขึ้นในนาทีที่77ครับจังหวะที่ทางด้านวิลเลี่ยมพอพพ์กระโดดเอี้ยวตัววอลเลย์บอลผ่านมือทางด้านศิวรักษ์เทศสูงเนินครับประตูขึ้นนำ3-1ครับทั้งนี้ครับหลังได้รับถ้วยรางวัลครับแข้งวัย27 ปีครับได้โพสต์ขอขอบคุณผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวครับว่าวันนี้ได้รับประตูรางวัลยอดเยี่ยมแห่งปีครับผมดีใจและขอขอบคุณมากครับเป็นอีกครั้งที่ขอขอบคุณแฟนๆเมืองทองยูไนเต็ดเพื่อนร่วมทีมทีมงานทุกคนเพื่อนทุกคนที่ช่วยเหลือกันและแน่นอนครับภรรยาของผมและพ่อแม่ของผมลูกๆทุกคนครับสำหรับทางด้านวิลเลี่ยมพอพพ์ครับ ทางด้านผู้บริหารของทางด้าน ทรูวิชั่น ครับยอมรับว่ากำลังพูดคุยกับสมาคมอยู่ครับทางด้านหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านบริษัททรูวิชั่นจำกัดครับเปิดเผยถึงโอกาสการกลับมาถือครอบครองลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับโดยยืนยันว่าตอนนี้มีการพูดคุยกับสมาคมกีฬาฟุตบอลอยู่จริงครับและก่อนหน้านี้ครับทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลครับได้ยกเลิกสัญญากับบริษัทเซ็นจำกัดครับผู้ชนะการประมูลลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกก่อนเริ่มฤดูกาล 2021 ครับเนื่องจากไม่สามารถวางเงินประกันงวดแรกกับสมาคมได้ครับโดยเตรียมที่จะหาผู้ถือลิขสิทธิ์รายใหม่ก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเริ่มขึ้นในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้ครับซึ่งทางด้านสมาคมครับพร้อมเปิดรับทุกข้อเสนอรวมถึงทางด้าน ทรูวิชั่น ครับที่เคยเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนานอีกด้วยครับ โดยที่ขนาดล่าสุดครับเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาครับผู้บริหารของ ทรูวิชั่น ครับได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2021 ผ่านไลฟ์สดครับก่อนตอบคำถามผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับทางด้านประเด็นลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกซีซั่นใหม่ว่าจริงๆในตอนนี้ครับฟุตบอลไทยลีกยังอยู่ในระหว่างการเลื่อนการแข่งขันครับผมเชื่อว่าทีมผู้บริหารของเรายังมีการติดต่อกับสมาคมกีฬาฟุตบอลอยู่ครับอยู่มีการพูดคุยกันแต่ก็จะเป็นไปได้หรือไม่นั้นครับต้องติดตามกันต่อไปครับทั้งนี้ครับศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก 2021 ครับได้กำหนดเปิดโปรแกรมนัดฤดูกาลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยจะเริ่มทำการแข่งขันในระหว่างวันที่ 3-5 กันยายนนี้ครับสำหรับทางด้าน ทรูวิชั่น และทางด้านฟุตบอลไทยลีก 2021 จะเป็นกันอย่างไรต้องติดตามกันให้ดีครับ ในขณะที่ทางด้านสื่อเวียดนามครับชี้ครับทางด้านซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับกุนซือของทางด้านฮองอันยาลายคือคนเดียวที่จะทำให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยกลับมาฟื้นคืนชีพมาทวงบัลลังก์เบอร์หนึ่งของอาเซียนได้ครับโดยทั้งนี้ครับจากกรณีที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้ประกาศแยกทางกับทางด้านกุนซืออากิระนิชิโนะหลังจากกุนซือชาวญี่ปุ่นรายนี้ครับพาทัพช้างศึกทีมชาติไทยทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังครับจบอันดับที่ 4 ตกรอบศึกฟุตบอล 2022 รอบคัดเลือกโซนรอบ 2 โซนเอเชียกลุ่ม G ด้วยผลงาน8นัดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 3 มีเพียงแค่ 9 แต้มเท่านั้นครับและทั้งนี้ครับทำให้เกิดกระแสข่าวต่างๆอย่างมากมายเกี่ยวกับประเด็นที่ใครเหมาะสมกับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทยครับในที่ผ่านมากระแสข่าวออกมาต่างๆครับว่าทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลอาจจะเลือกใช้กุนซือต่างชาติครับที่มีประสบการณ์เคยคุมทีมในไทยมานั่งแท่นคุมทัพครับจนรวมไปถึงใช้โค้ชไทยระดับโปรไลเซนส์และมีประสบการณ์เคยคุมระดับนานาชาติอีกด้วยครับแต่ทว่าครับในขณะเดียวกันครับทางฝากของทางด้านสื่อเวียดนามครับได้มีการหยิบยกประเด็นเกี่ยวกับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับอดีตกุนซือผู้เคยพาทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบ 12 ทีมสุดท้ายของโซนเอเชียมาแล้วครับคือจิ๊กซอว์ส่วนสำคัญครับที่จะนำผู้พาทีมชาติไทยกลับมาครอบครองเบอร์หนึ่งของอาเซียนได้อีกครั้งครับและอย่างไรก็ตามครับไม่น่ามีความเป็นไปได้ครับที่ทางด้านโค้ชซิโก้จะอำลาอองงานยาลายเพื่อกลับมาเป็นกุนซือทีมชาติไทยครับและทางด้านโค้ชซิโก้เองครับก็ยังไม่มีความตั้งใจที่จะย้ายออกครับหลังพาทีมนำเป็นจ่าฝูงในวีลีก 2021 และเจ้าตัวครับก็ยังมีเป้าหมายของเขาในการนำรางวัลยาลายไปเล่นในศึกเอเชียแชมเปี้ยนลีกให้ได้ครับสำหรับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ จากที่ทางด้านโปรแกรมศึกฟุตบอลไทยลีก 1 ฤดูกาล 2021 ที่จะเริ่มเตะกันในวันที่ 3 กันยายนนี้ครับได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยทางด้านทัพกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดโปรแกรม 5 นัดแรกถือว่าค่อนข้างหนักก็พอควรสมควรเลยครับโดยต้องเจอกับทางด้าน PT ประจวบ FC ชลบุรี FC บีจี ปทุมยูไนเต็ด ราชบุรีมิตรผล FC และการท่าเรือ FC ครับโดยที่ล่าสุดครับทางด้านเจ้าเต้าวีระเทพป้อมพันธ์ครับกองกลางตัวรุกของทางด้านกิเลนผยองครับได้ออกมาเปิดเผยในมุมมองของนักเตะถึงโปรแกรมของทีมช่วง5นัดแรกครับว่ารู้สึกหนักระดับหนึ่งครับเราต้องออกไปเยือนก่อนรู้สึกว่าหาหนักอยู่ครับโปรแกรมแรกปัญหาของเราคือเรื่องการเดินทางเพราะว่าไม่มีเครื่องบินครับเราอาจจะต้องจัดสรรเวลาดีๆอาจต้องไปพักก่อน1คืนเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายก่อนแข่งขันครับส่วนนัดที่2ครับที่ต้องเจอกับชลบุรีครับที่เสริมตัวนักเตะต่างชาติดีด้วยครับและรู้สึกว่าเป็นปีที่แล้วที่ชลบุรีเขาดีอยู่แล้วด้วยครับขณะที่นัดที่3ก็ต้องออกไปเยือนบีจี ปทุมยูไนเต็ดซึ่งเป็นเกมยากครับเพราะเป็นแชมป์เก่าด้วยเราก็หนักอยู่แล้วครับแต่ต้องรอดูว่าถ้าแมตช์แรกรวมถึงแมตช์2เราทำได้ดีกว่าครับเราจะมีกำลังใจในแมตช์ที่3มากขึ้นครับก็อาจจะทำให้ผลงานได้ดีกว่าที่ผ่านมาก็ได้ครับซึ่งทุกเกมครับมันก็หนักหมดครับมองไปทีละเกมก็ดีกว่าครับทั้งนี้ครับแนวรุกวัย 24 ปีครับพูดถึงสภาพร่างกายของตัวเองด้วยครับว่าตอนแรกหลังจากกลับมาจากทีมชาติครับเราก็รู้สึกว่าร่างกายไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าตอนเก็บตัวก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับมีแค่นิดๆหน่อยๆในห้องแต่งตัวครับแต่ยังไม่เหมือนเพื่อนๆที่ไปเก็บตัวที่ทางด้านกิเลนวอลเล่แต่ได้ใช้เวลาสักพักร่างกายผมก็เริ่มดีขึ้นครับค่อยๆปรับตัวและพยายามตามให้ทันเพื่อนครับสำหรับทางด้านธีรเทพป้อมพันธ์หรือเจ้าเตอร์ครับ ในขณะที่ทางด้านเจ้าแมนอภิวัฒน์ เพ็งประโคนครับศูนย์หน้าป้ายแดงวัย 32 ปีของทัพพญาไก่ชนหนองบัวพิชญ FC ทีมน้องใหม่ในไทยลีก 1 ฤดูกาล 2021 ครับที่เพิ่งย้ายออกมาจากทางด้านราชบุรีมิตรผล FC มาร่วมทัพครับโดยตั้งเป้าหมายยิงประตูพาต้นสังกัดจบเลขตัวเดียวในปีแรกบนลีกสูงสุดให้ได้ครับโดยทั้งนี้ครับทางด้านอภิวัฒน์ เพ็งประโคนครับเปิดเผยว่าดีใจที่ได้ย้ายมาร่วมทัพหนองบัวพิชญ FC ครับต้องขอขอบคุณท่านประธานและโค้ชวังครับที่ให้โอกาสได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการพิสูจน์ผลงานของตัวเองและช่วยทีมต่อสู้บนเวทีลีกสูงสุดในฤดูกาลแรกของสโมสรครับที่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครับและทั้งนี้ครับผมเองต้องการมีโอกาสการเข้ามีมาส่วนร่วมในการช่วยทีมให้ประสบความสำเร็จโดยวางเป้าหมายส่วนตัวว่าจะพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างโอกาสในการลงเล่นและจะพยายามยิงประตูให้ทีมได้มากที่สุดครับเพื่อที่จะพาทางด้านหนองบัวพิชญ FC ครับจบในอันดับเลขตัวเดียวหรืออย่างน้อยติดอันดับต้นๆบนลีกสูงสุดในปีแรกให้ได้ครับ และทั้งนี้ครับอยากขอให้แฟนบอลของสโมสรและพี่น้องชาวหนองบัวครับติดตามและให้กำลังใจพวกเราทุกคนในทีมครับสำหรับการต่อสู้ไทยลีก1ปีแรกกันเยอะๆครับไม่ว่าจะไม่สามารถเข้ามาเชียร์ที่สนามได้ครับหรือทั้งนี้ครับเมื่อมีโอกาสก็มาเชียร์ที่สนามก็ตามครับและที่สำคัญครับอยากให้ทุกคนดูแลสภาพร่างกายดีครับเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตเรื่องโควิด -19 ครั้งนี้ไปด้วยกันให้ได้ครับและสำหรับทีมหนองบัวพิชญ FC ครับตามกำหนดการแข่งขันของศึกไทยลีก1ซีซั่น 2021 นั้นเลขที่กำหนดเอาไว้วันที่ 3 กันยายนครับที่จะต้องออกไปเยือนทางด้านนครราชสีมามาสด้า FC ครับสำหรับทางด้านหนองบัวพิชญ FC ครับ โดยในขณะที่แนวรุกชาวญี่ปุ่นของเดอะเรบบิทครับเริ่มต้องการทำผลงานได้ดีกว่าอดีตแข้งเพื่อนร่วมชาติครับโดยเจ้าเลียวครับทางด้านมัตสึมุระครับปีกริมเส้นของบีจี ปทุมยูไนเต็ดได้กล่าวถึงอดีตกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นอย่างทางด้านฮิโรโนริซารุตะครับ โดยทั้งนี้ครับแข้งวัย 27 ปีครับเผยว่าผมเพิ่งมาค้าแข้งที่ประเทศไทยเพียงปีหรือ 2 ปีครับจึงไม่ทันได้ดูทางด้านซารุตะเล่นครับแต่ถ้าว่าผมทราบคือนักเตะที่ดีคนที่สโมสรบีจี ปทุมยูไนเต็ดยังคงรักและคิดถึงเขาเสมอครับและนี่เลยครับคือแรงกระตุ้นสำหรับผมครับหากเป็นไปได้ผมอยากทำผลงานได้ดีกว่าทางด้านซารุตะครับและรักษาไว้ซึ่งภาพลักษณ์ที่ดีของนักเตะญี่ปุ่นผมรู้สึกขอขอบคุณทางด้านซารุตะช่วยเปิดทางให้กับนักเตะญี่ปุ่นที่เป็นการวางมาตรฐานและสไตล์การเล่นให้กับทุกคนเดินตามครับและสำหรับผลงานของทางด้านซารุตะกับบางกอกกล๊าส FC หรือ บีจี ปทุมยูไนเต็ดในช่วงปัจจุบันครับเจ้าตัวลงสนามให้กับทีมไปถึง 120 นัดยิงไปได้ 30 ประตูครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ